เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Alchemy Stars นะครับ และวันนี้นะครับ เราจะมาจัด tier list กันนะฮะสำหรับตัวละคร 6 ดาวนะครับ ก็เป็นการรวบรวม tier list ที่ทางฝรั่งเมืองนอกเขาทำกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาเรียกว่าแปลไทย แล้วก็เอามาแชร์ข้อมูลกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงไว้ด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็ใครดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับ วันนี้เสียงอาจจะง่วงหน่อยนะฮะ ซึ่งตอนอัดคลิปนี่คือประมาณตี 1กว่าๆนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ก็ รวบรวมเขาเรียกว่าตัว 6 ดาวมาให้หมดแล้วแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีสุ่มอยู่เนาะ นะ แล้วก็เขาเรียกว่า tier list ที่ทางเขาเรียกว่าเมืองนอกเขาจัดมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีระดับ SS เนี่ย 7 ตัวนะครับ แล้วก็มีระดับ S อีก 12 ตัว ตรงนี้เขาเรียกว่าเพื่อเป็นการช่วยประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะไปสำหรับตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกเนี่ย Charon นะฮะ เป็น class converter นะก็คือเป็นคล้ายเขาเรียกว่า เปลี่ยนแผ่นเปลี่ยนช่องตารางเนาะนะครับ skill หลักๆเขาเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเรียกรถไฟออกมาสร้างความเสียหาย 300% 3 ช่องนะครับ กระแทกศัตรูให้ถอยหลังด้วยนะครับ พร้อมกับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 50%แก่ศัตรูที่อยู่ตรงกลางวงนะครับ แล้วก็ reset ช่องตารางทั้งหมดที่ไม่ใช่สีแดงภายในพื้นที่การโจมตี และเพิ่มโอกาสสร้างช่องสีแดงเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ และการโจมตีปกติเนี่ยเขาจะสามารถโจมตีแนวทะแยงได้นะครับ และเขาเรียกว่าจะโจมตีแบบไม่สนเกราะนะครับ แรงขึ้นอีก 10%นะ โอเคสำหรับ Charon ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ทีละตัวเลยนะ อาจจะนานหน่อยนะ แต่ค่อยๆฟังเอาละกันนะครับ คือพยายามตั้งใจแปลมาให้มากๆเลยแต่ละตัวเนี่ย <laughs> ก็เขาเรียกว่าน่าจะประมาณ 90%นะ ที่แบบถูกต้องนะครับ มั่นใจอยู่พอสมควร แต่ถ้าผิดถูกไงขออภัยไว้ก่อนด้วยนะ โอเคต่อไปครับ เป็น Raphael นะครับ Raphael เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า tile converter เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น tile เขาเรียกว่าเอาไว้เปลี่ยนแผ่นเปลี่ยนช่องตารางเนาะนะครับ skill ของเขาคือฟื้นฟู HP นะครับ 240%คิดค่า จาก Attack ของ Raphael นะครับ พร้อม reset ช่องที่ไม่ใช่สีน้ำเงินทั้งหมด บนหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ คืออะไรที่ไม่ใช่สีน้ำเงินคือจะถูก reset หมดเลยนะฮะ และเพิ่มโอกาสในการสร้างช่องสีน้ำเงินขึ้นมาหลังจาก reset แต่คือสร้างโอกาสแบบเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โอเคและเขายังมีเขาเรียกว่าเป็นความสามารถในการที่ ช่องสีน้ำเงินเนี่ยในแต่ละช่องที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะสามารถฟื้นฟู HP ของทีมได้นะครับ 2% นับจาก HP ของตัว Raphael เขานะครับ แล้วก็ยิ่ง HP ของทีมเนี่ยมีต่ำเท่าไหร่นะครับ ประสิทธิภาพในการรักษาของ Raphael มันจะสูงขึ้นนะครับ มากสุดเนี่ยสามารถได้รับโบนัสการฟื้นฟูเลือดเนี่ยถึง 100%เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Raphael นะครับ ส่วนธาตุดูตามภาพเลยนะครับ Charon ก็ธาตุไฟเนอะ Raphael ธาตุน้ำนะครับ สีก็ตามนี้เลยเนาะนะครับ แดงธาตุไฟ น้ำเงินธาตุน้ำเนาะนะครับ สีเขียวธาตุไม้แล้วก็ สีเหลืองธาตุสายฟ้านะครับ ต่อไปเป็น Uriel นะครับ Uriel เป็น converter เหมือนกันนะครับ skill เขาคือ reset ช่องทั้งหมดนะครับ และเพิ่มโอกาส ในการสร้างช่องสีแดงในระดับปานกลางนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนเขาเรียกว่า ช่องของศัตรูเนี่ยที่อยู่ในแนวของศัตรูเนี่ยกลายเป็นสีแดงด้วยนะครับ ส่วนอีกความสามารถของเขาคือนะฮะเมื่อเข้าสู่ turn ของฝั่งตัวเองนะครับ จะใช้สถานะเผาไหม้1 stack กับศัตรูที่อยู่ในช่องสีแดงนะครับ เป็นระยะเวลา 2 รอบ ในการเผาไหม้นะฮะ และในแต่ละช่องเนี่ย ที่ติด stack อยู่นะครับ จะเพิ่มความเสียหายแก่ เรียกเป็นฮีโร่แล้วกันนะครับ ฮีโร่ธาตุไฟเพิ่มขึ้นอีก 2.5% นะครับ ต่อไปเป็น Carleen นะฮะ Carleen เนี่ยเป็น converter เหมือนกันนะครับ skill เขาคือ teleport ไปยังตำแหน่งที่เลือกนะครับ สร้างความเสียหาย 400%ต่อพื้นที่ที่ teleport ลงไปนะครับ และพร้อมกับกระแทกศัตรูให้ล้ม และเปลี่ยนช่องในบริเวณ ที่เขาลงไปโจมตีเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ และการโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 100%แก่ศัตรู 1 ช่องที่อยู่ด้านหลังเป้าหมายด้วยนะครับ แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยจะรุนแรงขึ้นอีก 20%ต่อศัตรูที่ติด debuff นั่นก็คือติดสถานะผิดปกติต่างๆ นั่นเองนะครับ ต่อไป Sharona นะครับ ตอนนี้คือเราพูดถึงเขาเรียกว่า ตัวฮีโร่ระดับ SS 6 ดาวเนอะนะครับ Sharona เนี่ย จะเป็นสาย teleport บวก damage นะครับ skill ของเขาจะใช้ teleport ไปยังตำแหน่งที่เลือกและสร้างความเสียหาย 320% ให้กับ 2 วงกลมในรอบที่ระยะที่เขาลงไปโจมตีนะครับ และสามารถเขาเรียกว่า ติด stack เขาเรียกว่าเหมือนแบบเขี้ยวมังกรนะฮะ Dragon Tooth Mark อีก 2 stack นะครับ และจำนวนสูงสุดของ Dragon Tooth Mark เนี่ย มันจะสามารถ ติดสูงสุดได้เมื่อสังหารศัตรูได้ทันทีนะฮะ นะครับ อ้อแล้วก็การโจมตีปกติของเขานะครับ จะสามารถติด Dragon Tooth Mark ได้ตั้งแต่1ถึง6 stack นะครับ และแต่ละ stack จะเพิ่ม damage ของ Active Skill นะครับ นั่นก็คือการจ้ำลงไปสร้าง damage นะครับ จะเขาเรียกว่าเพิ่ม damage ของ Attack Skill ของ Active Skill เนี่ย แล้วก็จะเพิ่มความเสียหายของ Chain Combo อีก 5%นะครับ สำหรับ Sharona นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Migard นะครับ Migard จะเป็นสาย teleport บวก damage เหมือนกันนะครับ จะ teleport ไปยังตำแหน่งใดก็ได้นะครับ ตรงนี้คือจะดีหน่อยนะครับ และสร้างความเสียหาย 300%แก่ศัตรูภายใน 1 วงกลมโดยรอบที่เขาโดดไปโจมตีนะฮะ และความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า เมื่อมีศัตรูเพียง 1 ตัวในพื้นที่การโจมตีนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และจะสามารถเพิ่มความเสียหายของเขาเรียก Active Skill ที่เขากดใช้เนี่ย 20%และมันจะสามารถ reset cooldown Active Skill ของเขาหากเป้าหมายถูกฆ่า สามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อ1 turn เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเขาจำแล้วฆ่าใครไปฆ่าศัตรูไปได้ 1 ตัวเนี่ย มันจะสามารถเขาเรียกว่า reset Active Skill เขาสามารถใช้อีก 1 ครั้งทันทีนะฮะแต่เขาเรียกว่าความสามารถนี้ใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ1 turn เท่านั้นนะ แล้วก็เมื่อเขาใช้ Active Skill นะครับ โจมตีศัตรูระหว่างการโจมตีศัตรูเนี่ย damage ที่สุดท้ายของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับ คิดจากเลือดที่หายไปของศัตรู นับเป็นเขาเรียกว่าทุกๆ 6%ของเลือดของศัตรูที่เสียไปนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Migard นะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับระดับ6ดาว SS นะฮะ Hiiro ครับ เป็นสายคอมพิวเตอร์บวกสาย buff แต่ว่านี่เป็น buff ตัวเองนะครับ ก็ skill ของเขามีเปลี่ยนช่องที่เลือกนะครับ 2 ช่อง ให้เป็นช่องสีเขียวนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย 210%แก่เขาเรียกว่าสร้างความเสียหายเป็นรูปกากบาทนะครับ แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าสร้างความเสียหายที่สุดขอบจอเลยนะครับ คือแบบเป็นกากบาทตูมตูมตูมสุดขอบจอไปเลยนะฮะ แล้วก็ Hiiro เนี่ย เมื่อเข้าสู่เขาเรียกว่าเข้าสู่รอบเนี่ย เขาจะสามารถเขาเรียกว่า มีกดใช้ท่า One Wish Duel ได้นะครับ แล้วก็ท่า One Wish Duel เนี่ยเมื่อเขาแบบเวลาเขาเดินผ่านช่องสีแบบช่องสีที่ถูกเปลี่ยนไปที่เป็นสีเขียวอะครับ มันจะทำให้การโจมตีปกติที่ถัดไปของเขาเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 130% นะครับ และจะโจมตีเป็นรูปกากบาทเหมือนกันแต่เป็น 5 ตารางนะครับ ไม่ได้สุดจอเหมือนท่าแบบท่าที่เรากด Active ไปนะActive เราเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ Attack เนี่ยจะเพิ่มอีก 5%ต่อรอบในการใช้เขาเรียก skill One Wish Duel เขานะครับ นะฮะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่านอกจาก skill Active เขาแล้วเขายังจะมีเขาเรียกว่าการเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนแบบBuff skill ของตัวเองของเขาอะครับ เพิ่ม damage อีก 5%เนอะก็ค่อนข้างจะดีอยู่ครับ โอเคครับสำหรับ ฮีโร่ระดับ SS นะครับ 6 ดาวนะ ก็มี 7 ตัวเพียงเท่านี้นะครับ ก็เขาเรียกว่า ลองเขาไม่ได้บอกนะว่าตัวไหนเป็นตัวอันดับ 1 อันดับ 2 แต่คือที่พี่เรียงเนี่ยคือพี่ก็เรียงตามที่เขาแบบเขาแนะนำมาแหละ แต่ว่าพี่ลองดูจาก skill แล้วเนี่ยมันก็เขาเรียกว่ามันไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็สำหรับระดับ SS ลองเลือกเอาแล้วกันนะครับ ถ้าเปิดเราได้นะ โอเค ส่วนต่อไปนะครับเป็นระดับ S เนอะ สำหรับระดับ S เนี่ยจะมี 12 ตัวด้วยกัน อันนี้จะเยอะหน่อยนะ ไปที่ตัวแรกกันเลยนะครับ Easy นะฮะ Easy เป็น Type Converter ครับ skill เขาจะเปลี่ยนช่องสีน้ำเงิน หรือช่องสีเขียวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เปลี่ยนจำนวน 5 ช่องให้เป็นสีแดงนะครับ และ สำหรับการกด Active Skill เนี่ย ถ้าเกิดว่า Active Skill มันพร้อมแล้วแต่เขาไม่ได้กดเนี่ย ในรอบถัดไปที่เขาใช้เนี่ยจะสามารถเพิ่มจำนวนช่องได้อีก 1 ช่องนะครับ ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนพอเราสมมติเราไม่ได้ใช้เงี้ยพอเรากดใช้ใน turn ถัดไป มันจะเพิ่มเขาเรียกว่าเปลี่ยนช่องได้อีก 1 ช่องจาก 5 เป็น 6 นะครับ แล้วก็ทุกๆ 2 รอบในการใช้ chain combo ของเขาเนี่ย จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะ เท่ากับ 35%ของ Attack ของตัว Easy เองนะครับ และฟื้นฟูเลือดด้วยจำนวนเท่ากันด้วยนะครับ ก็คือ 35% ของ Attack นะครับ แล้วก็ยิ่งพลังของทีมเนี่ยมีต่ำ เท่าไหร่นะครับ ประสิทธิภาพการเขาเรียกว่าการ heal การฟื้นฟูเลือดเนี่ยจะยิ่งสูงมากขึ้นนะครับ สูงมากขึ้นสูงสุดได้ 50% นะครับ <laughs> เริ่มรวนเริ่มรวน โอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น จริงๆ ชื่อตัวนี้เรียกยากมากเลยแรดไหมแรดเนี่ยครับเป็นสาย damage ล้วนเลยนะครับ skill ของเขาเนี่ย คือเวลาเขากดใช้เขาจะเข้าสู่สถานะ overcharge นะครับ ซึ่งจะทำให้เขาเรียกว่าตัวแวดเองเนี่ยสามารถ chain combo สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดได้ 2 ครั้งเป็นเวลา 2 รอบนะครับ แต่ว่า cooldown ค่อนข้างเยอะหน่อยนะ อันนี้ขอทิ้งไว้หน่อย cooldown 5 turn นะครับ เพราะตัวไหนที่แบบรู้สึกขึ้นระดับ 5 turn เดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับ แล้วก็ เขาสามารถ reload กระสุนได้นะครับ เมื่อทำการ chain combo ตัวนี้เขาใช้ปืนนะ แล้วก็เขาจะสามารถใช้กระสุน 1 นัด ในการเพิ่มความเสียหายครั้งสุดท้ายในการโจมตีนะครับ อีก 30% และเมื่อเขาเข้าสู่สถานะ overload นะฮะ คิดว่ามันเป็นเหมือนสถานะเหมือนแบบอีกโหมดหนึ่งของตัวเขาอะ จะมีโอกาส 30%ที่จะไม่ใช้กระสุนด้วยในการโจมตีนะฮะสำหรับตัวแวร์ก็ตามนี้เนาะนะครับ ต่อไปเป็นโจนาครับ โจนาจะเป็นสาย damage และ buff นะครับ skill เนี่ยจะทำให้เขาเข้าสู่สภาวะเขาเรียกว่าเหมือน ร่างที่แท้จริงนะครับ จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของโจนาได้อีก 15%และ chain combo แรงขึ้นอีก 30%รวมถึงจะลดความเสียหายจากการโดนโจมตีจากเขาเรียกว่าธาตุไฟอีก 2 ครั้งนะครับ มีผล 2 turn นะครับ และเมื่อเข้าสู่สถานะ overload เหมือนกันนะครับ จะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีปกติ 20% นะครับ และการโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 40% แก่เป้าหมายทั้งหมด ในกรณีเขาเรียกว่ารูปแผ่นกากบาท 4 แผ่นนะครับ คือมันจะเรียกว่าเหมือนจะ boost มันจะเป็นการ boost การโจมตีปกติไปอีกนะครับ ต่อไป ชื่อตัวนี้อ่านแปลกๆเลยนะกรอนลุนะฮะ <laughs> เป็น Type Converter ครับ เอา skill ของเขาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าการเปลี่ยนช่อง สีน้ำเงินและสีแดงที่อยู่ใกล้ที่สุด 5 ช่องให้เป็นสีเหลืองนะครับ Converter จะเป็นเหมือนแบบสายเปลี่ยนกระดานเนาะนะครับ และหาก Active Skill นั้นเราไม่ได้ใช้อ่ะคล้ายๆกันกับตัวที่ผ่านมาที่เราบอกเนาะว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะทบสามารถไปใช้ใน turn ถัดไปได้ มันจะเพิ่มเขาเรียกว่าช่องได้อีก1ช่องนะครับ นั่นคือจาก 5 เป็น 6 ช่องเนาะ และตัวกอนลุนะครับเขาจะได้รับเขาเรียกว่าเป็น Magnetic Storm นะฮะ1ครั้งต่อ3 turn เหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่า buff นะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้และในการ chain combo นะครับ เขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อีก 90% ให้ศัตรู1ตัวเลยนะ ภายในพื้นที่ที่อยู่ในระยะการโจมตีของเขานะครับ และจะทำให้ติดสถานะอัมพาตด้วยโหตรงนี้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสอีก 50% ที่จะโจมตีโดนศัตรูตัวอื่นไปด้วยนะครับในระยะนะ คือแบบ1ตัวเนี่ยโดนเน้นๆไปแล้วนะครับ ทั้งติดสถานะด้วยแล้วยังมีโอกาสแบบเขาเรียกว่าไปโดนตัวอื่นอีก ก็ค่อนข้างเขาเรียกเป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะฮะ ต่อไปเป็นวิกตอเรียนะครับ วิกตอเรียจะเป็นสาย debuff บวก heal เนาะ skill ของเขาคือจะสร้างความเสียหาย 250% แก่ศัตรูทั้งหมดภายใน 3 วงกลมในระยะ skill เขานะครับ และจะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเมื่อมีศัตรูอยู่ตัวเดียวในระยะการโจมตีนะครับ และจะฟื้นฟูเลือดของเขา30อีก 35% จากความเสียหายที่ทำได้ด้วยนะครับ และถ้าศัตรูติด stack เขาเรียกว่าเลือดออกอยู่เนี่ย มันจะทำความเสียหายเพิ่มอีก 10% ในการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ วิกตอเรียเนี่ยเขาจะสามารถฟื้นฟูเลือดของเขาได้สูงสุด 5% ต่อศัตรูที่มี stack 1 stack ติดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากการโจมตีเพิ่มแล้วยังได้การฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เขาเรียกว่า ศัตรูเนี่ยที่ติดสถานะ bleed อยู่ ติด stack bleed อยู่เนี่ยมีเลือดมากกว่าทีม มีเลือดมากกว่าตัวละครเราเนี่ย การฟื้นฟูเลือดของวิกตอเรียจะเพิ่มเป็น2เท่าด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมาเป็นคอนเนอรี่นะฮะ คอนเนอรี่จะเป็นสาย damage ล้วนนะครับ น้องหน้าตาน่ารักแต่แบบไม่น่าบอกเป็น damage เลย <laughs> โอเค skill ของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 600%นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดบนหน้าจอ ฟังดูโคตรโกงเลยนะ <laughs> แต่มัน cooldown 5 turn นะฮะ ก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียว คือตูมเดียวแล้วหายหายไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวคอนเนอรี่เนี่ยเขาจะได้รับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น Shiver Mark นั้นมันเป็นเหมือนแบบ stack แหละครับนะครับ เมื่อเขาใช้ chain combo และสามารถสูงสุดได้ สามารถสะสมสูงสุดได้ 5 stack และในแต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่ม damage ของ Active Skill ที่เขาตูมลงไปเนี่ยขึ้นอีก 40%นะครับ และการใช้ skill ของเขาเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะตกใจด้วยเหมือนตื่นตระหนกอะครับ น่าจะแบบอารมณ์เหมือนยืนงงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเขาไม่ได้ใช้คำว่า stun เขาใช้คำว่าเหมือนแบบตกใจตื่นตระหนกอะไรเงี้ยนะครับ จะเขาเรียกว่าเทียบเท่ากับจำนวน stack ในรอบนั้นที่ศัตรูโดนไปนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าการกดใช้งานท่าของเขาเนี่ยก็คือท่าสร้างความเสียหายเนี่ยจะไม่ลบล้าง stack ด้วยนะ คือถ้าติด stack อยู่เนี่ยพอบึ้มลงไปมันก็ยังติดอยู่นะฮะ โอเค ต่อมาเป็นซาริเอลนะครับ ซาริเอลจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนพวกไฮบริดนิดนึงนะครับ จะเป็น converter บวก defender นะครับสำหรับซาริเอลเนี่ยเขาจะมี skill เปลี่ยนช่องสีแดงหรือสีเขียวที่อยู่ใกล้ที่สุดให้เป็นช่องสีน้ำเงินนะครับ ในช่องที่นี้คือตารางคือพื้นที่นะครับ และเหมือนกันครับถ้าเกิดในกรณีเขายังไม่ใช้ skill รอบที่แล้วเนี่ย รอบถัดมาถ้าเขาใช้มันจะทบขึ้นมาอีกเขาเรียกว่า 1 ช่องได้นะ ใช้จาก 5 ช่องเป็น 6 ช่องได้ และในกรณีเขาเรียกว่าซาริเอลเนี่ยเขาก็จะได้รับเขาเรียกว่าซาริเอล Mark สูงสุด 8 stack ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นเหมือนแบบ passive skill ติดตัวเขานะ ในแต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่ม defense ของซาริเอลขึ้นนะครับ อีก 10%และจะเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าจะเพิ่ม def ด้วยอีก 50%นะครับ ตามจำนวนเลือดที่เสียไปนะนะครับ คือ stack มันจะเพิ่ม def 10 เปอร์แล้วกันนะครับ แต่ว่าเวลาเลือดเสียไปเนี่ยมันจะเพิ่ม def อีก 50%ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ป่วนด้วยแล้วก็ไว้ยืนยื้อด้วยอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปเป็นมิกินิสครับ เป็นสายไฮบริดเหมือนกัน เป็น converter บวก buff ป้องกันนะครับ มันจะไม่ได้ มันจะต่างจากตัวที่แล้ว ตัวที่แล้วมันจะคือแบบ defense มันคือ defense ไปเลยนะฮะ นี่คือเป็นเหมือน buff แบบ buff เพิ่มป้องกันนะ เดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ ก็สำหรับมิกินิสนะครับ จะเปลี่ยนช่องสีแดงหรือสีเหลืองที่อยู่ใกล้ที่สุด 5 ช่องให้เป็นสีเขียวนะครับ และเช่นกันครับ หากไม่ได้ใช้ skill ในรอบที่แล้วจะสามารถใช้เพิ่มได้อีก 1 ช่องนะครับ จาก 5 ช่องเป็น 6 ช่องนะ และ นิกินิตนะครับเขาจะเรียก Mirror Mark นะฮะในกรณีนี้เข้าใจว่าเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าตัวแทนนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้หรือว่าใช้ skill เนี่ย ในขณะที่มีเขาเรียกว่า Mirror Mark อยู่เนี่ยนิกินิตเขาจะได้รับ defense เพิ่ม 100% เลยทีเดียว เหมือนในกรณีแบบมารับ damage แทนด้วยนะครับ และตัว Mirror Mark เนี่ยจะหายไปเมื่อนิกินิตตายนะครับนะคือถ้าเพิ่ม defense 100%แล้วยังตายอีกก็หายไปด้วยพร้อมกันนะฮะ <laughs> ต่อมาเป็นกาเบรียลนะครับกาเบรียลเนี่ยก็จะเป็นสาย converter นะครับ สามารถเปลี่ยน 1 ช่อง 1 ตารางที่เลือกนะครับ จากสีน้ำเงินนะครับ สีแดงและสีเหลืองให้เป็นสีอื่นได้นะครับ และเพิ่มโอกาสในการสร้างช่องสีเขียวเล็กน้อยด้วยนะครับ คือมันจะสามารถเหมือนแบบเปลี่ยนเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และสำหรับช่องที่ถูกเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสทำให้ช่องอื่นเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องด้วยอีก 8 ช่องนะครับ คือหลังจากพลิกไปแล้วมันก็จะพลิกปึ๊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 กต่อกันอะไรเงี้ย และในรอบที่ใช้ skill ไปแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆในหนึ่งช่องที่ถูกเปลี่ยนนะครับ มันจะมีโอกาสเขาเรียกว่าสร้างช่องสีเขียวต่ออีก 5 ช่องขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวเขาเรียกว่ารื้อกระดานเลยทีเดียว ก็ค่อนข้างจะแบบ คือถ้าเป็นทีมสีเขียวค่อนข้างจะดีฮะ ต่อไปเป็นอิลิดอนนะครับ อิลิดอนเป็น type converter ครับ converter เนี่ยจะสามารถเขาเรียกเปลี่ยนช่องหรือสิ่งกีดขวาง ที่เลือกนะได้ 2 รายการนะครับให้เป็นปริซึมสีเหลือง ในที่นี้เขาใช้คำว่าปริซึมสีเหลืองนะครับ ก็เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเขาเรียก object ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวอิลิดอนเนี่ยเขาจะได้รับ Go Match Mark นะครับ เมื่อเขาเรียกว่าเดินผ่านปริซึมของเขาไปนะครับ ในแต่ละกองเนี่ย เขาจะได้รับการเสียหาย เอ้ยเขาเรียกว่าได้รับค่าความเสียหาย chain combo เพิ่มขึ้นอีก 4% นะครับ แล้วก็จะได้รับ การโจมตีปกติรุนแรงขึ้นอีก 3%นะครับ และในกรณี Aurora Time เนี่ย มันจะสามารถเขาเรียกว่าแปลงพวกสิ่งกีดขวาง ให้กลายเป็นเขาเรียกว่าปริซึมได้ด้วยนะ เฉพาะใน Aurora Time เท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นมิคาเอลนะครับ มิคาเอลจะเป็นสาย teleport และ damage นะครับ เป็นไฮบริดเหมือนกัน มิคาเอลเนี่ยจะพุ่ง ไปยังตำแหน่งที่เลือกนะครับ เพื่อโจมตีสร้างความเสียหาย 350%และ เขาเรียกว่าจะทำความเสียหายเพิ่มเติมอีก 5% ของ HP ปัจจุบันนะครับ แก่ศัตรูตลอดทางที่เขาผ่านไปนะครับ บนระยะช่องที่อยู่ติดกันนะ จากนั้นนะครับ เขาจะสามารถทำ chain combo อีกครั้งหนึ่งได้ด้วยนะ ก็เป็นเขาเรียกว่าโจมตีแล้วเสร็จแล้วมันก็จะแบบเบิ้ล chain combo ไปอีกนะครับ และเขานะครับจะได้รับ Silent Thunder Mark อีก1 stack ในการเขาเรียกว่าเริ่มในแต่ละรอบนะ และเมื่อกดใช้ท่าอย่างที่บอกไปนะครับ หรือว่าใช้ chain combo เนี่ย มันจะทำให้การโจมตีปกติของเขาเนี่ย ได้รับ Silent Mark ขึ้นมาด้วยนะครับ และ Silent Mark เนี่ย เวลาเราใช้ปั๊บใช้โจมตีปกติปั๊บ มันจะออกตุ้มนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มอีก 2.5% ของ HP ปัจจุบันแก่ศัตรูครับ เอาง่ายคือมันสามารถ ทำให้การโจมตีปกติแรงขึ้นได้ประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปเป็นเบธเลเฮมครับใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วโหโคตรเยอะ คือแบบต้องบอกว่า <laughs> นั่งทำข้อมูลให้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะฮะ โอ้โห ตั้งใจตั้งใจมากเบธเลเฮมนะครับ เป็น type converter บวก buff นะ จะสามารถเปลี่ยน 5 ช่องหรือเรียกว่า 5 สิ่งกีดขวางที่เลือกเนี่ยให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ และเมื่อใดก็ตามที่เขา chain combo หรือสร้างความเสียหายนะครับ ตัวเบธเลเฮมเนี่ยเขาจะได้รับโล่นะครับ เท่ากับ 10%ของ Max HP ตัวเองเป็นเวลา 1 รอบนะครับ และถ้าหากโล่ของเขายังอยู่เนี่ย หลังจาก turn ของศัตรูผ่านไปแล้วเนี่ย จะไปเพิ่ม Attack ของฮีโร่ธาตุน้ำเพิ่มขึ้นเป็น 5%ในรอบถัดไปนะครับ ก็คือเอาโล่ตัวเองมาแปลงเป็นค่า Attack ให้เพื่อนร่วมทีม เฉพาะธาตุน้ำนะครับ โอเค มา หมดกันสักทีนะฮะสำหรับ โอ้โห <laughs> การเขาเรียกว่าบอก tier list ตัวระดับ 6 ดาวเนอะ คือรวมๆกันนี่เยอะมากเลยนะสำหรับตัว ทั้งระดับ SS แล้วก็ระดับ S นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าเป็น tier ที่เขาจัดขึ้นมาโดย เมืองนอกนะ ยังไงสำหรับของแบบเวลาใช้จริงก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจดูนะครับ มันไม่ได้ตายตัวนะ แต่แค่เหมือนพี่รวมข้อมูลมาให้นะครับ คือตั้งใจทำมากจริงๆ คือเพราะว่าแบบ tier list ถามกันมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยทำให้ เพราะว่ามันมีตัวสุ่ม6ดาวอยู่ด้วยเนาะ มัน คือตัว 6 ดาวมันค่อนข้างจะน่าจะต้องรีให้ได้แหละคือมันสำคัญนะครับ ส่วนตัว 5 ดาวเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปนั่งไล่ทำให้อีกนะ เพราะว่า เขาเรียกว่ามันต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลหน่อยนะครับ คือ 6 ดาวเนี่ยตัวมันแบบ โอ้โห ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยว 5 ดาวเดี๋ยวพี่ไปไล่ให้อีกทีนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันน่าจะไม่เกินวันสองวันนะครับ ยังไงก็ ถ้าดูอยู่ถึงตอนนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์อีกทีหนึ่งนะ คือตอนนี้คือดึกมากๆระหว่างอัดคลิปคือตี 2แล้วนะฮะ อาจจะรวนๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคฮะสำหรับวันนี้เกม Alchemy Star การเขาเรียกว่าจัด tier list ตัวระดับ 6 ดาวระดับ SS และ S หมดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะ ถ้าอย่างนั้นไปกันก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะ